สวัสดีครับผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ เอ็กซ์ ดี ที วี Sho kunnn และตอนนี้ผมอาจจะต้องพูดดังๆหน่อยเพราะว่าฝนมันตกนะครับนะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยติดตามหน่อยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรด้วยครับกดไลค์ก็ยังดีนะครับนะก็วันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้เล่นกันไปก็อาจจะมีการแก้ไขเรื่องไมโครโฟนเรื่องอะไรกันบ้างที่เสียงแตกนะครับนะก็ขอให้ทุกคนดูอย่าง happy นะครับนะเอ่อเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับนะ เอ้า <laughs> หาใคร เอ้า
ไอ้บอสเป็นไอ้บอสเป็น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนลูกโป่งไอ้ เรียบร้อย ก็เคนะเลย มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรผมลืมวิธีเรียกแล้วน่าจะเป็น perk นะครับ perk เขาเอามาเยอะด้วยผมต้องรีบฆ่าก่อนที่ <coughs> มันจะมีคนมี perk ที่มันสามารถฆ่าได้ด้วย กระต่าย กระต่าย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  กระต่ายกระต่าย แย่แล้วครับกระต่ายหลุดคอกกระต่ายหลุดคอกกระต่ายหลุดคอก กระต่ายหลุดคอกกระต่ายหลุดคอก กระต่าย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  กระต่ายหลุดคอกตายแล้วตายแล้วกระต่ายหลุดคอกกระต่ายหลุดคอก
โชว์กูรู้เป็นโชว์
กระต่ายหลุดคอก ฮะอะไรนะ
โชว์กูรู้มึงเป็น
อ้าว อ้าว ไอ้
ครับไม่อยู่แล้วครับ
กระต่ายหลุดคอกกระต่ายหลุด
ปลาคนแรกเลย
นี่ไงโชว์เป็นจริง
คอก
ไม่ใช่กระหนอนเหมือนกันเว้ยกระหนอนนะมันไม่กระดึบก็พอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหยังจะเล่นอีก Bird Watcher มองเห็นทะลุกำแพงได้โดยมีวิธีใส่ที่จำกัดโอเครับทราบรู้เรื่อง
โต้โต้มานี่หน่อย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
โต้โต้เอ็งโหวตฆ่าหน่อยนะ โอ้ยมากันมาเลย
โอ้โหโอ้โหวาร์ปวาร์ปโอ้โหวาร์ปวาร์ป โอ้โห
เน็ตหนอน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 
โอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมากโอ้โหวาร์ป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 โอ้โห
แนนตี้แนนตี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ นี่นี่
เชื่อกูปะ
ชงชงกาแฟแป๊บชงกาแฟแป๊บ
โอเคโอเคโอเคจัดไปจัดไป ถือดาบบบบบพี่โต้ครับพี่โต้ครับหนอนเป็นฆาตกร <laughs> เรียบร้อย
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ไอโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอโชว์
ใช่ครับ
ไอโชว์
เดี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่ครับผมไม่ได้เป็น
ไม่ไม่พวกมึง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  ไอ ไอไอนี่เป็นอะไรนะไอโต้เป็น มันเดินมาจากทางซ้ายล่าง กูกำลังกดปุ่มโหวตแล้วมันเดินมา แล้วกูเห็นไอ ไออะไรนะไอไอเหี้ยไอไกด์อยู่ข้างบนซ่อมไฟของกูอยู่ แต่กูคิดว่าไอโชว์ตอนแรกมันมันไม่กล้าฆ่าใครหรือเปล่าวะ ว่าตอนนี้ก็น่าสงสัยเป็นไอโต้ไม่ก็ไม่โต้ก็ไอโชว์ไง
อืมมีเหตุผลมีเหตุผล
เฮ้ยมึงโดนลูกโป่งนี่หว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนลูกโป่งไอ้เหี้ยโชว์โดนลูกโป่งอ้าวเอาอย่างนี้ก็รู้เลยดิ
ไม่โดนไม่โดน
ลาก่อนด้วยเพื่อน ไอโต้ ซียูไหม
ใช่เหรอ
เอาเสียงมึงโคตรเหี้ยตอนเนี้ย
ให้ไอโชว์เป็นนะ
เรียบร้อยเปิดเผยท่าแท้ ก็เรียบร้อยสิครับรถไฟอะ แย่แล้วครับแย่แล้วครับไกด์เป็นฆาตกร ร้อยผมรู้ด้วยผมจำได้ เฟสกระต่ายอยู่ด้านบน เอ้าไม่ใช่เหรอ ได้เหมือนกัน ถ้าใคร
เกิด
เฮ้ยอย่าละ
คุณโชครับก่อนก่อนที่คุณจะฆ่าคนที่พูดฮักใครใช่หรือเปล่าครับคุณโช
ไม่ครับ
คุณที่พูดฮักใครหรือเปล่าครับคุณพูดทำลายหรือเปล่าคุณ
ผมไม่ได้ฆ่า ผมไม่ได้ฆ่าครับผมแค่เดินผ่าน
ผมถอดวิญญาณไปดูคุณอยู่ครับคุณครับคุณโช
ไม่คุณหยุดก่อนคุณหยุดพูดก่อนผมจะบอกว่า
ไม่หาครับ ไม่หา
ผมเดินอยู่แล้วผมพูดหาใครตอนที่ผมเจอคนครับ ผมแค่กลัวแล้วผมพูดออกมา
เจอคนแล้วโยนบอลตายได้ไง
คุณเชื่อผมไหม
เจอคนบอลตายได้ไง
ผมไม่หา
เจอคนบอลตายได้ไง
ไม่
ร้านไหน
ผมแค่เดินผ่านคนผมพูดเฉยๆคุณมั่ว
ใช่ใช่ ผมได้ยินใครสักคนแต่ละมีคนตายครับทันทีเลยเนาะ
คุณมั่ว คุณมั่ว ไม่ มันไม่จริง ไม่
ปิดปิดไปอีกหนึ่งคดี
พูดเยอะแต่รู้น้อย ไอ้งู
ปิดไปอีกหนึ่งคดีครับ
Stalker ห่านสามารถติดตามตำแหน่งของผู้เล่นคนหนึ่งได้ มี trick ผมมี trick ผมมี trick
ได้ครับได้ครับได้ครับสุดหล่อครับ
ตามผมมาตามผมมา
ไปไหนยา
นี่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 
อยู่ เก็บตัวอยู่เก็บตัวอยู่
เฮ้ยเขาทำ quest ฆาตกรเขาทำ quest ฆาตกรตรงเนี้ยตรงเนี้ย quest ฆาตกรเอาเร็วเร็วเร็ว
มาใช้ฆาตกร
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ใครเป็นผู้ร้าย <laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ quest ฆาตกรจริงไอ้เหี้ย
บอกแล้ว quest ฆาตกร อ้าวก็มาสิ ทริคเดิม
สวัสดีครับคุณโจ
สวัสดีครับ
ไฮโยโกเซมา
คุณมาตรงอะไรอ้าวไอ นี่ครับนี่ครับนี่ครับพี่ครับ
งั้นตามโชว์ดีกว่า
ตามผมนะครับได้เลยครับผมเป็นคนดีอยู่แล้ว นักต่อรองใช่ไหมครับ
เคเคไม่ต้องบอกปอนะไม่ต้องบอกปอนะ
ได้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 
บอกปอนะเดินตามมาเรื่อยๆ
ได้ได้ได้นักต่อรองโอเคโอเคนักต่อรองโอเคโอเค
ไอไอโชว์
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ผมเป็นแคนาเดียนครับใครฆ่าผมอะโดนโหวตนะครับระวังนะระวังนะ
ไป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  ตามปอนตามปอน ปอนเป็นปอนเป็นโอเคเลยปอนเป็น
ได้ได้ครับได้ครับได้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 ไปเลย
ปอนเป็นครับปอนทำ
มีอะไรเหรอครับ
quest ฆาตกร
ใช่ครับปอนเป็น
ครับปอนทำ quest ฆาตกร
ใช่ครับปอนเป็น
ใช่ครับผมทำ quest ฆาตกรผมเป็นฆาตกรครับฆาตกร
ใช่ครับปอนเป็นครับปอนทำ
ใช่ครับใช่ครับ
quest
ที่ปอนเป็นโดโด้
เอาละครับหมดเลยครับเดี๋ยวผมโหวตเองเลยครับจะได้ชนะชิวๆ
โหวตโดโด้เลยโหวตโดโด้โหวตโดโด้ เฮ้ย เฮ้ย
โทษทีนะ
ใครบอกฆาตกรเนี่ย
ไอ้ใจ
เฮ้ย
แล้วเจอกัน
แย่แล้ว
ไอ้เด็กน้อย
แย่แล้ว แย่แล้ว
ไอ้ปอนเป็นโชว์กดปุ่ม ไอ้ปอนเป็น
โอ้ กูก็
ปอนเป็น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 กดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม ปอนเป็นปอนเป็น ปอนเป็นกดปุ่มกดปุ่ม ปอนเป็นครับ
สวัสดีครับ
นี่คือโดนปอนฆ่า
ปอนเป็นครับ แล้วใครโหวตฆ่าเมื่อกี้ครับสองคนน่ะ
เออพวกมึงครับพวกมึงครับพวกมึงครับเมื่อกี้ใครบอกโต้เป็นหรือเปล่าครับผมได้ยินเสียงอยู่ครับ
ปอนเป็นครับ
ฮะ
เมื่อกี้ใครบอกโต้เป็นหรือเปล่าครับผมได้ยินเสียง
ไอ้เต้าเนี่ยไอ้ไอ้ปอนเนี่ย เริ่มงงอะไรไอ้เหี้ย
ปอนไอปอน
เออคุณคุณคุณปอนเป็นหรือเปล่าครับคุณปอนใช่ครับผมเป็นผมเป็นเอาไปครับผมเป็นครับ
โหวตเลยครับพี่ปอนเป็นครับพี่ปอนบอกพี่ปอนเป็นแล้ว
ปอนเป็นครับพี่ปอนเป็นเอาเลยครับ
พี่ปอนเป็นครับพี่ปอนเป็น
ไอปอนเป็นปอนเป็น
ปอนเป็นปอนเป็น โหวตโดโด้เลยโหวตโดโด้เลยโหวตโดโด้
ปอนเป็น
จบแล้ว
ไอ้ปอนเป็นโดโด้เนี่ยโดโด้เนี่ย
ใช่ปอนเป็นดิวโด
กิมรั่วพ่อ
นะครับจุดจุดนี้ได้แน่นอนได้เสมอ เชื่อแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมอ้า
เจอพี่แก๊สตรงไหนแล้วครับ
แย่แล้วครับ ใช่ครับเจอศพตรงไหนแล้วครับ
ไอโชว์เป็นเอ้ยไอบอสเป็นไอบอสเป็น
อืมผมนั่งผมอยู่ด้านล่างครับ
ไอบอสเป็นไอบอสแม่งนั่งกับไอ้แก๊สคนสุดท้ายกูเห็นไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออ
บอสเป็น
เออ
เวมนั่งอยู่กับไอ้ไกด์รถไฟอ่ะ
เอ้า เอ้าอยู่ดีๆโบ้ยกูเฉยเลย
ใครเป็นครับเนี่ยใครเป็นครับ
เป็นมึงเป็น กูเห็นไอ้บอสนั่งอยู่ตรงรถไฟกับไอ้ไกด์เว้ย
ผมโดนผมโดนโว้ยครับผมโดนโว้ย
กูเพิ่งเห็นเมื่อกี้
ปวดปวดพี่อูดเลยครับปวดพี่อูดครับผมโดนโว้ยครับ
กูเพิ่งเห็นเมื่อกี้กูเห็นอยู่กูเดินผ่านกูเห็น
ผมโดนโว้ยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ เรียบร้อยครับตัวใครตัวมันครับ
เบอร์ลองพี่อูดนะครับเดี๋ยวผมผมหนีแล้วครับผมหนีผมผมพี่อูด
แต่ผมผมผมก็ไม่อยู่แล้วครับผมไปแล้วครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสิบเอ็ดวินะครับนับพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เมื่อกี้พี่โต้กับข้าผมครับ
ไอ้บอยไอ้บอสดิบอกไอ้บอสเป็นไอ้เชี่ย
ผมก็เชื่อใครครับเนี่ยผมเชื่อใครไม่ได้เลย
เมื่อกี้พี่โต้กับผม ฆ่าผมครับ
โอ้ยที่บอกไอ้บอสเป็นไอ้บอสเป็นไอ้เหี้ย
เมื่อ กี้พี่โต้ไล่ผมครับด้านล่างครับด้านล่างพี่โต้ไล่ผมครับ
มึงก็เป็นมึงมึงไม่ต้องพูดมึงก็เป็น
ใครเป็นครับเนี่ยผมเชื่อใจใครไม่ได้เลย
กูเห็นเนี่ยไอ้เหี้ยกลายเป็นนกโดโด้เนี่ยไอ้เหี้ยกูเห็นเนี่ย
ต้องเข้าใจผมครับพี่พี่โชว์ครับ
ไอ้เหี้ยมึงก็เป็นบอสเขารู้ว่าเป็นบอสเขารู้เป็นเขารู้เขารู้เขารู้
เมื่อกี้เขากลับเมื่อกี้เขาไล่ฆ่า เขาไล่ฆ่าผมครับ
ผมเชื่อใจใครไม่ได้เลย เออมันมืดแปดด้าน
โชว์เชียร์ค่าโชว์ เชียร์ค่าโชว์โชว์ครั้งเดียวโชว์ครั้งเดียว
ใช่เหรอ
โชว์ครั้งเดียวโชว์เขาไม่โกหกหรอกโชว์
ได้เลยโต้จัดไปได้เลย
เข้าใจเลย
อ้าวเหี้ยชิบหาย
กูไม่รู้กูโหดใครถูกเลยอ่ะไอ้กูโหดมั่ว
เราชนะแล้วไม่โชว์
ใช่เหรอ
เราชนะแม่
อะไร อ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไอ้กอเตอร์
นี่ไอ้ เหี้ยกูเห็นมึงไงไอ้เหี้ย
อะไร
บอสมันเนียนเนียนนะครับผมต้องตามบอสผมว่า พี่บอส ถ้าเริ่มมือถ้าร่วมร่วมมือกับบอสเนี่ยผมว่าแบบแม่งได้ว่ะ โคตรเนียนอ่ะ พี่บอสพี่บอสสวัสดีครับพี่บอส
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปกป้องผมเลยครับพี่นะครับแล้วแต่
ผมแค่ ผมแค่ตามเฉยๆครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ผมเป็น
ปกป้องเราแป๊บนึง
ลูกจ้างครับ
อืม
ผมเป็นลูกจ้าง
มีคนตายนะโชว์มีคนตาย
มีคนตายแล้วเหรอ
มีคนตายมีคนตายหนึ่งคน
โอเคโอเคโอเค
นะฮะไปไปไปกดปุ่มไปกดปุ่ม
ปรับปุ่มรับทราบ รู้เรื่อง เฮ้ย พี่บอส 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 เฮ้ย ผมได้ยินเสียงใครมันเชียบเชียบเชียบด้วยนะครับคุณผู้ชม พี่บอส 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 พี่บอสพี่บอส อ่า พี่บอส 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 พี่บอส
ไอ้โชว์ไม่โคตรไอ้โชว์ไม่โคตรสติรักอ่ะ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามอะไรให้ด้วยก็อย่างดีนะครับ เป็นกำลังใจได้เยอะเลยเลยนะครับ เอ่ออาจจะมี อี พี ต่อไปไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับกำลังหาโปรแกรมตัดต่ออยู่โปรแกรมค่อนข้างเซ็งจริงเลยครับ มันค่อนข้างเพิ่มอะไรไปได้ไม่เยอะนะ ไม่งั้นผมจะโหลดคลิปไม่ได้ก็ ขอให้เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์สักหนึ่งไลค์ก็ยังดีนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ยูฮู